มา
พี่เหนือสิโตกันเลยนะคะนั่นไง
เป็นกระเทยหรอก
เฮ้ยยังมาสิตก
ออกขี่รถเด้อน่ะ
เดี๋ยวมึงสินะคะนะ ปันไม่สิปัน อยากเซฟ no I am no เลยห้ามจับตรงนี้ตุ๊ก ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มาหลุด
ดอง ไอ้ดองบักดีกว่าดองเอาเบล
ไปใส่กอดแอลกอดแอล
ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปที่ซื้อหมูกระทะ
ยี่ตก
ถ้าไม่มีแสงแดดเพราะว่า
แสงแดดแจ่มใส
แต่พี่ดีก็แล้วก็แล้ว
อยากเสพพี่มาให้กินไม้บูม เอามาดูคนดู บัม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  อย่าเอาลงนะ โอ้ย
พี่นุ่นพี่นุ่นรอน้องด้วย ค่อยๆลูกเดี๋ยวล้มค่อยๆค่อยๆ ถ่ายรูปถ่ายรูปยิ้มหล่อยิ้มหล่อสิไปให้แม่นิ่มดูสิยิ้มหล่อยิ้มหล่อเอ้ย ยิ้มหล่อยิ้มหล่อ ยิ้มหล่อยิ้มโอ๊ยตก เออเออ
สวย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  หุ่นเบิ้งเนี่ยหุ่นจะสวยโอ้ย สวยสวยมากเลย
โอ้โอ้โอ้
มีพี่บอกคนด้วย
เบิ้งเอ้ยเบิ้งเอ้ยย่างน่ะเอ้ยกับเบิ้งน้องเนี่ย
นี่ตัวอะไรเหรอ
พี่ใส่ นี่คือตัวอะไร นิ่มบ้อง อย่าไปเห็นมันนี่มาว่ะ
ไปไปไป มันจะล้ม มันจะล้ม มานี่ มานี่ พี่เบล เบล มานี่ เบล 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 ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินลูก อย่าวิ่ง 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 ค่อยๆ เบล เบล น้องสิตก น้ำ น้ำ ขึ้นมา ขึ้นมา
ไปขึ้นไปเลย
ค่อยๆเดินนะครับ ดูทาง เบล พอแล้ว ขึ้นมาน้ำ โอ้ย อย่าแวะ บอกว่าอย่าแวะ ขึ้นมา โน่น โน่น พี่นุ่นไปแล้วโน่น ดูไม้นะ ค่อยๆวิ่ง
อย่าไปอัน ให้เขาเจ้า
มันมีหญ้า มีอันยาฆ่าหญ้าเด้อ เบิ่งเด้อ
เอามาดู I hate dog. แม่ อย่าลงเด้อ น้องละอายเขาเจ้า
ข้าวยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ข้าวยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย ถ้าข้าวใส่ปุ๋ยแล้วก็จะสวย
เอาข้าวใส่ดีแล้วก็
ข้าวยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ
ลงไปได้เหรอ
มันก็บ่มีผักกะแยงว่ะ
เขาเหลือง ถ้าน้ำมันขังหลายมันก็จังสิบ่มีนะหญ้า เห็น บ่มี
อุ๊ย sorry
ลงไป อย่าแล่น
อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้าหน่อยได้ไหม แม่เขาขายอยู่ข้างหน้าเนี่ย
เนี่ย ย่างดีๆเด้อ โอ๊ย บักไอ้อุ่นกับว่าเบิ่งอะ บักห่าตามน้องไปโลด
เดินดีๆลูกเอ้ย
ไป ไปย่างดี
หุ่นคันอันหญ้าเกี่ยวหรอกป้าว่ามันตำ คนตำ
เบิ่งมันอันกองต้นให้เขา
<laughs> มันสิล้ม เอื้อยมันเฮ็ดเลียนแบบเอื้อยมันเลย
เน่าเน่าย่างดีๆเน่อ
เอียนคืองูบักห่า เอียนหยังมาสิอยู่ให้มึงเห็น บ่เป็นงูน้ำ งูอันนั่นบ่ ก็สิเป็นงูซะว่าตั้งอัน <laughs> บ่กล้าอันนี้แหม กล้าไปปลาแหม
ไปปลาดำเอาบ่
เออ ดำเอาจักไฮ่แบบ มันน้ำขังมันน้ำ เบิ่ง เบิ่ง มันแตกกอออก เบิ่งกอบักใหญ่ ต้นหนึ่งแตกกอออกครับ
เขา เอิ้นเขาแล้วเขา โอ้ย งู โชค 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 โชค
สีใดเหรอ ลงน้ำหรือบ่ คือไปใส่